สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Why Channel Channel ที่เต็มไปด้วยคำถามว่าทำไม ทำไม และก็ทำไม ซึ่งเรามีคำตอบให้ สำหรับวันนี้ก็เป็น เรื่องเกี่ยวกับเวียนศีรษะตอนที่สามนะครับ ต่อจากสองตอนแรก ที่เราแบ่งการเวียนศีรษะออกเป็นสามประเภทคร่าวๆนะครับ ประเภทที่หนึ่งก็คือเวียนแบบโงนเงนจะเป็นลม ซึ่งได้พูดไปแล้วนะครับ ประเภทที่สองก็คือเวียนศีรษะแบบวัตถุหมุนหรือบ้านหมุน ซึ่งอันนั้นก็ได้พูดไปแล้ว สำหรับวันนี้ จะพูดถึงการเวียนศีรษะประเภทที่สามคือ งุนงง จะเวียนหัวแบบจะเป็นลมก็ไม่ใช่ จะแบบบ้านหมุนก็ไม่เชิงนะครับ มันกึ่งกึ่งกลางๆ มันผสมหลายๆอย่างทำให้เรารู้สึกว่ามันงง จริงๆสาเหตุมันก็คือส่วนใหญ่มันก็คืออยู่ในกลุ่มประเภทที่หนึ่งและประเภทที่สองครับ เพียงแต่ว่าอาการมันอาจจะไม่รุนแรงชัดจนขนาดลุกแล้วจะเป็นลมเลย มันอาจจะ ไม่ถึงขนาดนั้น แค่แบบเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ หรือว่าเวียนหัวไม่ถึงกับบ้านหมุน คือตัวกระตุ้นมันไม่รุนแรง ไม่รุนแรงเท่าแบบที่มันจะแสดงอาการออกมาชัดเจนแบบหนึ่งหรือแบบสอง มันก็จะอยู่ในกลุ่มสาม ซึ่งมันก็เป็นโรคของทั้งสองกลุ่มนั่นแหละครับ อาจจะมีบางโรคแถมเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะสรุปให้ฟัง แบบคร่าวๆ นะครับ การเวียนศีรษะแบบงุนงง นะครับ ไม่ถึงกับจะเป็นลม ไม่ได้เวียนหัวแบบบ้านหมุน แต่มันงง สาเหตุมันก็คือในกลุ่มอย่างที่เราเจอในกลุ่มที่หนึ่งคือแบบ ที่เวียนหัวจะเป็นลม มันก็จะมาเจอในกลุ่มนี้ เช่น ความดันเลือด ลดลงทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ ซึ่งเกิดจากการขาดน้ำจากผลข้างเคียงของยา หรือการลุกขึ้นยืนเร็วๆในคนอายุมาก แต่ว่าความดันมันอาจจะไม่ลดลงทันที จนทำให้จะจะเป็นลมล้มลง มันแค่เกือบๆนะครับ มันก็จะมีอาการแบบนี้ได้ หรือในภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำในคนไข้เบาหวานที่ได้ยาเบาหวานมาแล้วน้ำตาลในเลือดเกิดลดลง แต่มันไม่ได้ลดลงแบบรุนแรงมาก มันก็จะมีอาการรู้สึกเหมือนงุนงุนงงงๆแบบนี้นะครับ หรือจะเป็นในกลุ่ม อของโรคหัวใจ ที่พบในแบบที่หนึ่งคือแบบเวียนหัวจะเป็นลม ก็มาพบในแบบนี้ได้ คือกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดทำให้เลือดเนี่ย หัวใจบีบตัวไม่ดีเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ แต่มันไม่พอถึงจุดที่มันจะมีอาการมาก มันก็จะเป็นแค่งุนงุนงงงนะครับ อันนี้ก็รวม โรคเกี่ยวกับหัวใจล้มเหลวเข้าไปด้วย ซึ่งหัวใจล้มเหลวเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้ขาดเลือด แต่กล้ามเนื้อหัวใจมันอาจจะบีบตัวไม่ดี ไม่พอที่จะส่งเลือดไปเลี้ยงสมอง ไม่พอให้สมองได้ออกซิเจนพอ ก็จะมีอาการงุนงงแบบนี้เช่นกันนะครับ หรือตัวโรคสมองขาดเลือดเองที่พบ การเวียนหัวแบบที่หนึ่งคือโงนเงนและจะเป็นลม ก็มาพบในแบบนี้ได้เช่นกัน ดังกล่าวแล้วว่าบางทีเลือดมันอาจจะ ไปไม่ถึงจุดที่มันจะ มีอาการเป็นเป็นลมเลยมันก็จะแค่งุนงุนงงงๆนะครับ ซึ่ง ในกลุ่มทั้งกลุ่มโรคหัวใจและกลุ่มโรคสมองขาดเลือดเนี่ยมันก็จะมีอาการ ของหัวใจหรืออาการของสมองร่วมไปด้วยนะครับซึ่งอาการเป็นอย่างไรบ้างก็ย้อนไปดูในคลิปที่ผ่านมาได้นะครับ ทีนี้ กลุ่มของโรค ที่ทำให้เวียนหัวบ้านหมุนก็พบในกลุ่มนี้เช่นกันเช่นการติดเชื้อในหูชั้นในหูชั้นในเนี่ยนอกจากมีผลกับการได้ยินแล้วมันยังมีประสาทเกี่ยวกับการทรงตัวนะครับเมื่อมันมีการติดเชื้อมีการอักเสบในบริเวณนี้ประสาทรับการทรงตัวมันอาจจะ เสียไปหรือว่าถูกทำให้ ทำงานไม่ดี มันก็จะรู้สึกว่าทรงตัวไม่ค่อยไม่ค่อยแม่น มันก็จะรู้สึกโงนเงนโงนเงนได้หรืองุนงงได้นะครับก็จะมาเจอในกลุ่มนี้เช่นกัน ต่อไปก็เป็นกลุ่มที่มีความผิดปกติของเส้นประสาทที่ทำให้สูญเสียความรู้สึกที่ขาเช่นคนไข้ที่เป็นเบาหวานนานๆเส้นประสาทที่ขาไม่ค่อยมีความรู้สึกพอไม่มีความรู้สึกเวลาเขายืน เขาก็จะรู้สึกไม่มั่นคงยืนเหมือนกับไม่แน่ใจว่ายืนหรือเปล่าเพราะมันไม่มีความรู้สึกส่งกลับมาที่สมอง มันก็จะเกิดอาการเหมือนงุนงงหรือเซได้มันจะเป็นลักษณะว่า ตัว เท้าที่เหยียบพื้นเนี่ยบางทีก็ไม่รู้สึกว่ามันเหยียบนะครับมันก็จะ งงและเซได้ อีกอันหนึ่งที่เจอบ่อยที่ทำให้เกิดอาการงุนงง แบบประเภทที่สามเนี่ยคือการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะของคนสูงอายุ การติดเชื้อทางเดินปัสสาวะเนี่ยบางทีอาการมันค่อนข้างจะซ่อนอยู่ข้างในนะบางที ตัวเชื้อโรคเนี่ยที่มันมีการติดเชื้อในเข้าไปในกระแสเลือดแล้วมันก็ไปกระตุ้นศูนย์ที่ทำให้เวียนศีรษะในสมองก็ทำให้เกิดอาการแบบนี้ได้เราพบบ่อยในคนสูงอายุ โดยเฉพาะบางคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยมีโอกาสเกิดติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะบ่อยและมันเป็นสิ่งที่ตรวจพบค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นเวลามีอาการในคนสูงอายุโดยเฉพาะเป็นโรคเบาหวานและมีอาการงงเนี่ย ควรจะ ดู เรื่องนี้ด้วยเรื่องการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะนะครับ อีกสองอันที่มันเพิ่มขึ้นมาก็คือภาวะใดๆก็ตามที่ทำให้ออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่พอ ก็ทำให้เกิดอาการเวียนศีรษะแบบ งงๆแบบนี้ได้คือไม่รุนแรงถึงขนาดจะเป็นลม ไม่หนักขนาดจะเวียนบ้านหมุนแต่มันจะออกในลักษณะงงๆนะครับอันที่ทำให้ออกซิเจนไปเลี้ยง สมองไม่พอเช่น โรคโลหิตจาง โลหิตจางเนี่ยคือเม็ดเลือดแดงมันมันน้อยกว่าปกติเมื่อมันน้อยกว่าปกติมันก็พาออกซิเจนไปส่งให้สมองน้อยกว่าปกติก็จะมีอาการเวียนหัวแบบนี้ได้นะครับ โรคปอด โรคปอดที่มันเป็นค่อนข้างจะเยอะนิดหนึ่ง การแลกเปลี่ยนออกซิเจน มันจะไม่ดี เพราะว่าปอดทำงานไม่ดี เมื่อออกซิเจนเข้าไปในในระบบไหลเวียนเลือดไม่ดีจากการที่ปอดไม่ดีเนี่ย ออกซิเจนที่ไปสมองก็ย่อมลดลงด้วย เมื่อลดลงก็ทำให้สมองขาดออกซิเจน เพราะฉะนั้น เมื่อเป็นแบบนี้มันก็สามารถทำให้เกิดอาการงุนงงได้เช่นกันนะครับ ก็นี่เป็นการสรุป สาเหตุ การ ที่เวียนศีรษะแบบที่สามคือแบบงงง งุนงงไม่สบายหัวนะครับ มันก็จะคือสองแบบ ร่วมกันและก็อาจจะมีแถมนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นการ สรุปจบ คลิปเรื่องการเวียนศีรษะนะครับ ก็คลิปหน้าเนี่ยเราจะพูดถึง การ ตรวจสอบตัวเองหรือคนข้างเคียงว่ามีอาการเริ่มต้นของโรคปาร์กินสันหรือเปล่า ซึ่งถ้ารีบรักษาเนี่ยมันก็จะได้ผลดีนะครับ ครับวันนี้ก็จบการ ตอบคำถามแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม Y Channel ของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ
ก็มันเจ้าชู้ ไม่รู้จะทำยังไง ก็อยากให้เข้าใจ ที่เคยทำไป มันเป็นอดีตทางนั้น ก็ที่เธอเคยเห็น จนเป็นภาพที่ชินตา ฉันขอสัญญา มันจะเป็นแค่ภาพเก่า ที่ถูกลบเลือน ก็ตั้งแต่วันนั้น ที่ฉันได้เจอเธอ ได้สบตาจริงใจ และไม่เคยหวั่นไหว จึงได้สัมผัส คุณค่าของรักเดียว จะไม่เลี้ยว มองใครอีกเลย